โอ้ยน้ำเข้าปาก
สวัสดีค่ะ วันนี้มาป้อนกล้วยพี่ไฟครับ
เครื่องช่วยหลอกล่อนะคะ ขอบคุณกล้วยจากคุณแม่ใหม่ด้วย
<laughs> ขอบคุณกล้วยจากคุณแม่ใหม่มากๆเลยนะคร
เครื่องช่วยหลอักล่อในการนิ่ง
บ
<laughs> ถ้าไม่มีกล้วยไม่นิ่งแต่กินเร็วมากเลย พอดีกล้วยไม่สุก
ใช่
อีกคนรอ
นี
อีก่คนอาบน้ำอีกคนรอ
อีกคนถ่ายคลิป
ถ้าเกิดว่ามีกล้วยนิ่งๆไม่งั้นขยับไปขยับมาหาของกินสูง สูงก่อน สูง เสียงก่อน เสียงก่อนดัง ดังก่อน
ชวนเปียกกล้องหมด
ดังดังเสียงดัง
เสียงก่อนเสียงก่อนแม่แม่ให้กินกล้วย
ดัง ดัง ดังดัง ดังดัง ดังก่อน เสียงดัง ดังดังดัง ดัง โอ้
<laughs> ก็จะดังได้
ว่าจะดังได้ ดังอีก ดังอีก ดังดัง ดังก่อน โอ้
<laughs>
โห เขมือบได้ทั้งคนเลยนะเนี่ย เครื่องโอ้ยน้ำเข้า
โอ้ย
เครื่องช่วยหลอกล่อ ในการนิ่ง
หมดยัง
ยัง ถ้าไม่มีกล้วยนี่ไม่นิ่งเลย
ให้ 2 วีเลยเด้ออันนี้
ถ่ายรูปสวยๆให้แม่ก่อนบนสูง
อุ้ยมันตรงพระอาทิตย์พอดี
สูง
ถ้าพี่อุ้ยไปนึงถ่ายตรงนี้มันตรงพระอาทิตย์
แตะด้วย